สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รับชมช่องมีบุญลูกแม่วาทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็แม่วา ก็จะพามาชมเด็กๆในบ้านกันนะคะ แม่วาก็ไม่สบายมาอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็เพิ่งจะ ดีขึ้นนะคะ เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ ก็พักรักษาตัว กินยาอยู่กับบ้านนะคะ ก็เพิ่งจะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ แม่วาก็ ก็เลยทำคลิปเด็กๆมาให้ได้ชมกันนะคะ พามาชมนี่นะคะ น้องเอวาค่ะ น้องเอวาเป็นแมวที่รักสันโดษนะคะ ไม่ชอบยุ่งกับใคร น้องเอวาหน้าเดียว นอนอยู่นะคะ แล้วก็มาชมน้องเตี่ยเตี้ย น้องเตี่ยเตี้ยนี่ เป็นแมวจร ตั้งแต่ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ แม่วาก็รับเลี้ยงน้องมา ตอนนี้ก็ได้ห้าปีแล้วนะคะ น้องเตี่ยเตี้ย แล้วก็น้องเอวา น้องเอวานี้จะเป็นแมว รุ่นพี่น้องเตี่ยเตี้ยนะคะ จะอายุมากกว่าค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ มาชมน้องอันดา นอนอยู่บนกรงน้องปฐมนะคะ น้องปฐมเขาก็จะเดินไปมาอยู่ในกรงของเขานะคะ จะมีโลกส่วนตัวของเขา แล้วก็อันดาแม่วาจะปูที่นอนเอาไว้ข้างบนกรงนะคะ เพราะว่า จะมีพื้นที่เยอะนะคะ แม่วาก็จะปูที่นอน ของเด็กๆเอาไว้ มาชมน้องมีสุขนะคะ น้องมีสุขก็ได้ไปพบคุณหมอตามนัดแล้วนะคะ เกล็ดเลือดน้องเม็ดเลือดขาวน้องเป็นปกติแล้วนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาน้องมีสุขค่ารักษาให้น้องค่ะ ท่านนี้นะคะ แม่วาพามาชมน้องโคล่า น้องโคล่า ลูกแมวจรนะคะ ที่แม่เขาเป็น หัดแมวตายตั้งแต่เล็กๆนะคะ แม่วาก็เลี้ยงน้องโคล่ามารวมกับเพื่อนๆอีก สามชีวิตนะคะ น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมเขาก็จะมีมุมของเขา อากาศเย็นสบาย น้องข้าวหอมก็จะมานอนฟินในโลกส่วนตัวของเขานะคะ เมื่อก่อนแรกรับน้องข้าวหอมมา น้องข้าวหอมก็จะเป็นเชื้อรา ขนร่วงหมดตัวเลยนะคะ แม่วาก็ฟูมฟักรักษาทายาที่แม่วาขายนะคะ จนขนน้องขึ้นปกติ น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แม่วาต้องคอยเช็ดตาแล้วก็เช็ด รอบๆบริเวณจมูกนะคะ มันจะดำอยู่แบบนี้แทบทุกวันนะคะ ขี้ตาน้องจะออกมาเป็นแบบหมีแพนด้าแบบนี้ทุกวันนะคะ ต้องคอยหมั่นเช็ดให้น้องค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมน่ารักของพี่มีบุญนะคะ นอนตัวกลมเลยค่ะ พี่มีบุญเขาก็จะชอบ นอนนะคะ นอนแล้วก็หาอะไร ก็ได้นะคะ ที่เขายัน เอายัน เอามือยันค้ำไว้นะคะ นอนตัวกลมเลยค่ะ น้องมีบุญเป็นแมวที่ ค่อนข้างจะกินเก่งนะคะ ก็ จะอ้วนกลมหน่อย ตอนนี้ก็โรคนิ่วก็ดีขึ้นนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เมตตาอาหารรักษานิ่วให้กับน้องมีบุญเสมอมา เพราะว่าน้องต้องกินอย่างต่อเนื่องตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตา อาหารให้กับน้องมีบุญเสมอมานะคะ ตอนนี้ก็ ไปพบไม่พบนิ่ว ในตัวน้องแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ มุมของเด็กๆในห้องนะคะ เด็กๆกลุ่มนี้จะเป็นเด็กๆที่มีโลกส่วนตัวสูง คือว่าแม่วาก็จะมีปล่อยบ้าง แล้วก็ ก็จะให้อยู่แต่ในห้องบ้าง เพราะว่าถ้าเอามารวมกันทีเดียวอยู่รวมกันหมดเลย บ้านก็จะค่อนข้างค่อนข้างนะคะ แคบ แล้วก็จะมีแบบคอมเมนต์กันบ้าง กัดกันบ้าง ถ้าแม่วา ยังต้องทำธุระอะไรอยู่อย่างนี้ แม่วาก็จะต้อง ให้น้องอยู่ในห้องก่อนนะคะ ยังไม่เปิดมารวมเล่นกันนะคะ แม่วาก็จะเอาอาหารให้น้องกิน เด็กๆก็จะกินกันนะคะ ชอบ แม่วาก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณ อาหารทุกๆมื้อที่ทุกๆท่านได้เมตตากับเด็กๆเสมอมานะคะ เด็กๆก็จะกินอย่างอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ อีกมุมหนึ่งเป็นภาพที่เด็กๆที่ทุกๆท่านได้เมตตาพวกเขา พวกเขาได้กินอิ่ม มีอาหารกินอิ่มทุกๆมื้อ นี่ก็คงเป็นภาพที่ทุกๆท่านมองแล้วก็คงจะสุขใจเหมือนกับแม่วานะคะ เด็กๆเขามีความสุข มีอาหารกินอิ่มทุกมื้อ มีที่นอนอุ่นๆ ที่หลบฝนหลบหนาวนะคะ แม่วาก็จะดูแลเด็กๆเหล่านี้ให้ดีที่สุดนะคะ สมกับที่ทุกๆท่านเมตตาเขา อีกห้องหนึ่งนะคะ แก๊งแมวมึน แก๊งนี้ก็จะ มึนๆดื้อๆ มีอะไรก็ชอบรื้อกันนะคะ จะนำทีมโดยก็น้องมณีนะคะ สาวหล่อแห่งบ้าน มีบุญลูกแม่วา แก๊งนี้เขาจะโตมาด้วยกัน น้องบุญรอดนะคะ น้องแมวพิการขาขาด ก็จะอยู่ในแก๊งนี้ ตั้งแต่แรกรับน้องมาดูแลนะคะ เขาก็จะสนิทกับเด็กๆกลุ่มนี้นะคะ เด็กๆกลุ่มนี้เขาจะโตมาด้วยกัน แม่วาก็จะเลี้ยงเขามาตั้งแต่วันแรกที่แม่เขาทิ้งนะคะ แม่วาก็คอยป้อนนมมาจนตอนนี้ เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะ อีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ ที่แม่วาเลี้ยง เด็กๆมาด้วยขวดนม เด็กขวดนมนะคะ จนตอนนี้เป็นหนุ่มเป็นสาว ทำหมันทำวัคซีนกันครบแล้ว เด็กๆที่ทุกทุกท่านเมตตามาตอนนี้ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ้วนท้วนดี มันก็เป็นภาพที่ทุกๆท่านคงจะอยากเห็นที่ เห็นเด็กๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อ้วนท้วน แม่วาก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แม่วาก็เป็นเพียงช่องเล็กๆช่องหนึ่ง ก็มีแต่เด็กๆนะคะ แม่วาก็จะนำภาพความน่ารักของเด็กๆมาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจที่มีให้บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมาค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณมากๆนะคะ